ทับทิมดิบแอฟริกานะครับ ทั้งหมด สาม เม็ดนะครับ เม็ดแรกรูปทรงหัวใจนะครับ หนัก เจ็ดจุดสี่ศูนย์ กะรัตนะครับ เม็ดที่สอง รูปสี่เหลี่ยมมรกตนะครับ ไม่ตัดมุมนะครับ เม็ดนี้หนัก เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ กะรัตนะครับ ส่วนเม็ดที่สามเป็นทรงรูปไข่นะครับ เม็ดนี้หนัก สามจุด หนึ่งศูนย์ กะรัตนะครับ สวยทั้งสามเม็ดไม่มีตำหนิเลยนะครับผม เป็นทับทิมดิบของแอฟริกานะครับผม เม็ดนี้ทับทิมดิบแอฟริกานะครับ ทับทิมดิบของแอฟริกา เม็ดนี้หนัก เจ็ด กะรัตนะครับ เจียระไนเป็นรูปสี่เหลี่ยมมรกตนะครับ ไม่ตัดมุมนะครับผม สวยนะครับ ไม่มีตำหนิเหมือนกันนะครับ อันนี้ด้านหน้าเป็นสี่เหลี่ยมมรกต ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังก็สวย ไม่มีตำหนินะครับผม ไม่มีตำหนิเลย สี่เหลี่ยมมรกตนะครับ ดิบของแอฟริกานะครับผม เม็ดนี้ทับทิมดิบของบ่อโมซัมบิกนะครับ เม็ดนี้สวยนะครับ แต่เป็นทรงรูปไข่นะครับ เม็ดนี้หนัก หนึ่งจุดสี่ห้า กะรัตนะครับ หนัก หนึ่งจุดสี่ห้า กะรัตนะ สวยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ตำหนิน้อยมากเลยนะครับ เป็นเนื้อแก้วนะครับ แต่ด้านหลังมันจะบางนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็สวยนะครับผม นี่ ด้านหลังก็ใช้ได้นะครับ อันนี้คือด้านหลังของมันนะครับ ประกายไฟดีนะครับ ประกายไฟดีเป็นทรงรูปไข่นะครับ ออกสีแดงอมม่วงนะครับ แดงอมม่วงเม็ดนี้ แต่เนื้อแก้วนะครับ สวยหายากนะครับผม เนื้อแก้ว สว่างทะลุเลยนั่นนะครับ อันนี้เป็นทับทิมของบ่อจอห์นสันนะครับ เม็ดนี้หนัก สี่จุดสี่ห้า กะรัต สี่กะรัตกว่านะครับผม เม็ดนี้ด้านหน้าเนียนสวยนะครับ ออกสีแดงอมขาวนะครับ คล้ายๆกับทับทิมพม่าเป็นของบ่อจอห์นสันนะครับผม หนัก สี่จุดสี่ห้า แต่ด้านหลังมันมีจุดไฝอยู่จุดหนึ่งจุดดำนะครับ แต่ไม่มีผลมองไม่เห็นนะครับผม นี่ แต่ด้านหน้าสวยมากนะครับ สี่จุดสี่ห้า กะรัตนะครับ สี่จุดสี่ห้า กะรัต สวยนะครับ เม็ดนี้ ทับทิมดิบโมซัมบิกครับ เม็ดนี้หนัก สามจุดสองศูนย์ กะรัตนะครับ ก็ใช้ได้นะครับผม เม็ดนี้ หน้า หน้าก็เนียนในระดับหนึ่ง หน้ากว้างนะครับ อันนี้ด้านหน้า หน้ากว้าง ตำหนิเล็กน้อยนะครับผม อันนี้มาดูด้านหลังครับ อันนี้ด้านหลังก็ได้สัดส่วนสวยนะครับ อันนี้ด้านหลัง ด้านหน้า ดิบโมซัมบิกนะครับไม่ผ่านการเผาหรือการปรับปรุงคุณภาพนะครับ สวยนะครับ สามจุดสองศูนย์ กะรัตนะครับ มีเม็ดนี้สี่กะรัตกว่าครับของโมซัมบิกนะครับดิบนะครับ ด้านหน้าสวยนะครับด้านหน้านี่ นี่ด้านหน้าด้านหน้าสวยเนื้อสีแดงนะครับ สวยแต่ด้านหลังมันไม่เนียนมากเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าไม่มีผลนะครับมันอยู่ด้านหลังนะฮะ นะ ก็ได้สัดส่วนนะครับรูปหัวใจสี่กะรัต เด่นนะครับสีสีตัวนี้ มาดูเปรียบเทียบนะครับเม็ดใหญ่สี่จุด ของโมซัมบิกนะครับ สี่จุดหกศูนย์ และ สี่จุดห้าศูนย์ นะครับ เม็ดเม็ดนี้นะครับสีแดงส่วนเม็ดนี้เป็นของบอกกินีนะครับดิบสองสองคู่เม็ดนี้สามกะรัตกว่านะครับ สามจุดแปดศูนย์ เม็ดนี้ สี่จุด ห้าศูนย์ และ สี่จุดหกศูนย์ นะครับ ก็สวยไปคนละแบบนะครับ ทับทิมดิบของโมซัมบิกเม็ดนี้สวยเนี่ย สามจุดเก้าห้า กะรัตเกือบสี่กะรัตนะครับ หน้าหน้าเนียนสวย ดิบนะครับ ด้านหลังด้านหลังก็สวยได้สัดส่วนนะครับ นี่อันนี้ด้านหลัง ลึกนะครับ ด้านหลังลึก ตำหนิน้อยมากครับเนื้อโป่ง ออกเป็นเนื้อแพรนะครับ สวยมากตำหนิแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ